เฮ้ยเชี่ยติดฟิล์มเกิน สวัสดีครับพบกับ Channel Triple B ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆของผมมาทำอีกแล้วนะครับ ก็คอนเทนต์นั่นคือผมเนี่ย จะ ลอกกระดาษทรายนี้ออกเพราะว่ากระดาษทรายมันเก่าแล้ว ผมก็เลยกะว่าจะลองไปซื้อกระดาษทรายแบบทั่วไปอะไรแบบแปดบาทสิบบาทอะไรเงี้ยมาแปะดู เพราะว่ากระดาษทรายเล่นสเก็ตปกติมันก็เท่าไหร่วะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้
แต่เราจะลองซื้อกระดาษทรายอันละแปดบาทสิบบาทมาเล่นกัน ไปดูกันว่าจะซื้อกระดาษทรายยังไง ตอนนี้เราก็อยู่ร้านอะไรสักอย่างสีเหลืองๆที่มีคำว่ามิเตอร์อยู่ข้างหน้า แล้วก็ กระดาษทรายแปดบาท ดูมันเหมือนกระดาษทรายนี่เลย ของยี่ห้อม็อบที่เอาไว้เป็น grip tape สเก็ต ตอนนี้ครับก็ได้แล้วกระดาษทรายซื้อมาทั้งหมดสามแผ่นเบอร์อะไรไม่รู้ แล้วก็กาว กาวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะแปะได้หรือเปล่า ถ้า fail ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นคอนเทนต์อ่ะ ก่อนเราติดแผ่นกระดาษทรายเนี่ยเราต้องแบบว่ามาลอกกระดาษทรายอันเก่าก่อน เพราะว่าเราใช้แผ่นเก่าในการทำนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไดร์เป่าผมในการทำให้กาวเนี่ยมันไม่เหนียวมากจะได้แบบลอกออกง่ายๆอย่างนี้ ไปเดี๋ยวไปทำละ อ่า อ่าทำโคตรนาน เรียบร้อยแล้วแผ่นเราแต่ว่าเหมือนมันมีกาวเหนียวๆตรงนี้ครับเพราะว่าเป็นกาวที่เราเป่าออกมา แล้วก็กระดาษทรายเนี่ยไม่รู้ว่าต้องติดกาวไหมเพราะว่าแค่นี้ก็เหนียวนะไปเลย
เหนียวนี่
ยังไม่ติดมือเลยไปเดี๋ยวเราลองเอากระดาษทรายแปดบาทของเรามาแปะกันเลย ตอนนี้ เราไม่ต้องติดกระดาษทรายแล้วก็สามารถกระโดดได้ดูนะ นี่โคตรเจ๋ง ไม่เหนียวจัด ตอนแรกเราว่าจะติดกาวแต่ตอนนี้เหมือนไม่ต้องติดแล้วมันเหนียวจัดเลยนะครับเดี๋ยวลองเอาแปะดูนี่ดูความเหนียวของกาวที่กระดาษทรายอันเก่าแปะไว้ ก็เหมือนเราจะต้องเปลี่ยนแผนครับเพราะว่าเหมือนมันติดได้แต่น่าจะอยู่ได้ไม่นาน ผมก็เลยลองเอากาวกาวนี้ประมาณยี่สิบเก้าบาท ผมซื้อในจากไอ้ร้านสีเหลืองๆที่มีรูปค้อนอยู่ข้างหน้า เนี่ยครับก็เป็นกระดาษทรายแปดบาทสามแผ่นแผ่นละแปดบาทนะครับที่ผมเลือกร้านนี้เพราะว่าผมไปดูมาแล้วมันแบบว่ารู้สึกว่ามันพอดีแผ่นเนี่ยเห็นไหมแต่ว่ามันไม่ได้เต็มแผ่นนะก็เลยเลือกมาสามแผ่น มาครับทุกคนตอนนี้ก็เราเริ่มแปะกาวกันก่อนนะจ๊ะ อ่ะลองแปะไปตามรอยแผ่นเลยแล้วกัน
Okay.
เราไม่ได้เน้นแบบว่าให้มันเรียบเนียนมากเพราะว่าเราแค่อยากลองแปะดูก่อนถ้ามัน work ค่อยว่ากัน นี่นะทุกคนผมจะเริ่มแปะลงไปแล้ว อ่ะ แปะจ้ามันน่าจะใช้เวลานานปะกาวนี้ไม่รู้เหมือนกันลองแปะกัน แผ่นที่สองของเราก็แปะ ร้อยสำหรับมีเด็กๆเข้ามาดูนะครับก็ถ้ามีการแปะกาวอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึงเพราะว่ากาวนี่มันเป็นสารเคมีไงเผื่อแบบเข้าปากเข้าจมูกมันจะอร่อยเกินไป มันจะอันตรายมันจะอันตราย สำหรับงบเบ็ดเสร็จที่ผมซื้อไอ้นี่มานะครับ ก็ประมาณแปดบวกแปดบวกแปดบวกยี่สิบเก้า เดี๋ยวขึ้นให้ดูกัน เพราะว่าคิดเลขตอนนี้ไม่ทันนะ ผมว่าไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับ grip tape ที่ซื้อมาแปะสเก็ตเนี่ยแบบหลายเท่าเลย อันนี้ก็ถูกลงแต่ไม่รู้จะเล่นได้ไหม แต่ว่าก็ทำดูก่อนอ่ะผมว่าจะกรีดแผ่นไว้ก่อน มันยังไม่แห้งหรอก อ่ะ นี่ผมก็จะทำเพื่อเราจะได้เอาคัตเตอร์มาตัด ถ้าใครไปซื้อสเก็ตแบบว่าประกอบแผ่นอาจจะเคยเห็นวิธีการทำแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดเลย เราจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่ามันจะมืดแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายกัน เดี๋ยวมันตัดยากกว่า grip tape นะ ความตรงไม่มี ความตรงเท่ากับศูนย์ มือเชี่ยไม่มีความตรงอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยเหลาเอาก็ได้
มันก็เป็นสไตล์ไป แต่ใครที่จะลองทำก็ติดดีๆนะครับ อย่าติดแบบผมมันช่วยกันไปนิดนึง
Three days later.
ก็ตอนนี้ครับแผ่นของเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านประมาณ สามสี่ วันแล้ว ผมเพิ่งมาทำกัน เพราะว่าตอนนั้นเหมือนมันค่ำแสงหมด แต่ตอนนี้แสงก็จะหมดเหมือนกัน ก็เลยรีบถ่ายกันดีกว่า เราจะเริ่มด้วยการประกอบแผ่น แต่ก่อนประกอบแผ่นผมต้องเอาตัว truck เนี่ยออกจากแผ่นเก่าของผมก่อน ตอนนี้ครับผมก็ได้ถอด truck ออกมาเรียบร้อยนี่ แล้วก็เราจะเริ่มเอามาประกอบกับแผ่นนี้ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีรูเห็นไหม เราต้องเจาะรูดูก่อนจะได้รู้ว่าต้องเจาะตรงไหน จะว่าไปกระดาษทรายมันก็รู้สึกเหนียวแน่นดีนะครับ ประกอบเรียบร้อย รู้สึกเหมือนสเก็ตทั่วไปเลยนะ ดูไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ ต่างกันตรงที่กาวมันติดแบบไม่ทั่วถึงเหมือน grip tape ของสเก็ตอะเพราะว่า grip tape ของสเก็ตมันเป็นกาวทั่วทั้งแผ่น อันนี้คือเราแบบละเลงเอาเอง แต่ถ้าใครแบบอยากลองทำแบบละเลงให้ทั่วแผ่นได้ก็จะดีมาก ไป เดี๋ยวเราไปลองเลยอ่ะ เดี๋ยวยกเหล็กอันนี้ไป ตรงนู้นเพราะว่าพื้นตรงนี้มันค่อนข้างแบบว่าขรุขระนิดนึงเล่นแล้วเหนื่อย ตอนนี้เราก็ถึงที่เล่นของเราแล้ว ก็เดี๋ยวลองเริ่มด้วยการเตะเบาๆอย่างพวก ollie kickflip อะไรพวกนี้ ไม่รู้จะ work หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู เริ่มด้วยการ ollie เฮ้ย เฮียก็ติดตีนอะเอาจริงมันติดตีนกว่า grip tape ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราซื้อเบอร์หนามา เฮ้ยดูดิ เฮ้ย
ลองท่าอื่นแล้วท่าอื่น
จะลอง kickflip แต่มันรู้สึกว่ามันติดตีนเหมือนแบบ สะบัดไม่ออกอะเพราะว่ามันติดเกินไป จะลอง kickflip นะหนึ่งสอง เฮ้ยเชี่ยติดตีนเกิน ผมรู้สึกว่ามันติดตีนเกินไป <laughs> เหมือนเราปาดแล้วแบบมันวืดไปกับตีนเลยมันไม่เหมือนตอนแบบซื้อ grip tape มาใหม่ๆเล่นได้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้อีกนานสักแค่ไหนเพราะว่าเล่นวันแรกมันก็ไม่รู้อะไรใช่ไหมล่ะเพราะว่า
เอามาเล่นได้ไหม
grip tape อะมันต้องอยู่เราแบบเป็นเดือนอะอ่ะ kickflip อีกที แม่งโคตรลอยอะรู้สึกว่าแผ่นมันดูดเข้าตีนมากแบบเหมือนแบบ grip tape มันเหนียวอะ <laughs> เออลองทำดูได้ครับเพราะว่ามันก็ไม่แพงด้วยลองทำเล่นๆได้แต่ว่าถ้าให้ใช้ระยะยาวเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าถ้าใช้ระยะยาวมันน่าจะขาดเนี่ยอย่างเงี้ยขาดง่ายฉีกได้เลย แต่ว่าถ้าโดยรวมกับราคาแค่แปดบาทถือว่าโคตรแจ่ม
들이 모여 피어나는 이어폰을 꼈어 꿈에서 나 또 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜 다른 냉면의 건지 패딩 입은 애같이 아무 패딩이랑 똑같지 넌 그럼 어차피 난 열심히 개 바빠 우린 충분히 바빠 근데 가끔 구름이 별에 있는 사람.
ตอนนี้ครับหลังจากเราเล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงเราเจอข้อเสียแบบหนักๆของมันเลยก็คือตรงนี้มันเริ่มแบบว่ายู่ลงมาเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นกระดาษที่ค่อนข้างเปราะบางกว่า grip tape Skateboard อย่างที่บอกเลยถ้าระยะยาวให้เล่นเนี่ยไม่แนะนำแต่ถ้าอยากลองทำเล่นๆขำๆเนี่ยผมว่าได้ถ้าใครอยากลองทำดูนะก็นั่นแหละทำตามที่คลิปผมไปซื้อหรือจะซื้อร้านขายของแบบว่าวัสดุอะไรเงี้ยมันก็มีขายแล้วก็สำหรับใครที่ดูช่องผมแล้วก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าถูกใจมากขึ้นก็กดแชร์แต่ถ้าไม่ถูกใจก็กดติดตามเผื่อเอาไว้กด dislike สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะลงคลิปแบบว่าอาทิตย์ละคลิปเลยนี่เป็นไง แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ว่ากันแค่นั้นละเจอกันไป